พ่อจะลง
โอ้โหเนี่ยครับวันนี้มาอีกวันนึงหอย หอยทรายเนาะเธอเนาะ ตัวใหญ่นะครับเนี่ยครับ นี่นี่เท่าเกือบเท่านิ้วโป้นะครับผม เยอะมาก แต่น้ำแรงครับผมลึกกว่าเมื่อวานนะครับแล้วเวลาเราซอนเนี่ยเอาตะแกรงร่อน ตอนแล้วตัวเราปิวนะครับ ลำบากหน่อยนึงแต่ถ้าน้ำไม่แห้งนะเพียบเลยครับผม นี่ฮะ ผัดใส่เต้าเจี้ยวนะครับ นี่
กิโลได้เฮ้ยเนี่ยวันเนี้ย
ตลาดบางทีนะตัวนิดๆๆเนี่ยนะอันนี้มีเนื้อ
ฝีมือไอ้มิวครับเอานะ
นี่ โอ้โห
วันนี้จะฟิวเนี่ย
เป็นไงบ้างวันนี้น้องพลอยไม่มา มีเรามาที่เก่ากันกับป้าเขา
ฝนลงเม็ดปล่อยๆด้วยนะเย็นสบาย
อ้วนตะแกรงหนูอยู่ไหนอะ ตะแกรงมิวอะ
นะครับก็ขึ้นมานะครับ ผมเหยียบเปลือกอะไรไม่รู้เลือดไหลหน่อยหนึ่งเจ็บ ก็เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวก็ลงไปช่วยครับอีกสักพักรอให้มัน ตัวปักเอฟเลยนะครับ
โอเค กองเปียกลูก
น้ำแรงนะครับครึ่งเอวเลย เดี๋ยวดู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 เพิ่งพ่อเพิ่งช่วย ประมาณสามโลสามโลได้ไหม
ได้ได้แล้ว
อืมประมาณนะครับ
แป๊บเดียวโอ้โหตรงนี้เป็นกอมเลย
เดี๋ยวลงไปใหม่
เปิดกล้องหนูเปียก
ไปละ
ขึ้นมาแล้วครับ เตรียมกลับกันแล้วโอ้โหนี่กระสอบหนึ่ง โน่นนี่กระสอบหนึ่ง แล้วก็ถังที่ผมทิ้ง <laughs> เต็มเลยครับ อืม โอ้โห สุดยอดครับผมเดี๋ยวเอาไปส่งแม่ค้าตลาดนะครับ โลละสามสิบบาท ถังนี้ เป็นสิบโลนะครับผมสิบโลไม่อยู่นะลุง นี่ครับผมโลสามสิบบาท พักใหญ่ๆเลยนะครับประมาณสองชั่วโมง นะครับ แต่น้ำมันแรงครับผมงมไม่ไม่สะดวกนะครับแต่ถ้าน้ำไม่ไม่ไหลจัดเนี่ย เราตักได้ถึงพื้นนะครับตะแกรงร่อนมันก็ติดแต่หอยเนี่ยครับ เลือกเอานะครับผม อันนี้น้ำมันลึกครับผมก้มไม่ไหวตัวปิวนะครับ ก็เลยได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าโอ้โหไม่ใช่น้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปเดี๋ยวเราไปตลาดกันไปส่งเขา แม่ค้าจะรับหมดหรือเปล่ามาลุ้นกัน ไปครับผมเอาหอยมาส่งเขาที่ที่ไปงมเมื่อกี้นะครับ ก็สรุปแล้วได้ ได้ยี่สิบโลนะครับผม ก็โลละสามสิบบาท ก็หกร้อยนะครับให้พี่มิว ให้พี่มิวหิ้วไปนะครับ ได้เท่าไหร่เนาะ
พันแปดสิบบาทรวมของลุง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ของลุงสี่ร้อยแปดสิบของเราหกร้อยคนแบ่งไอ้อ้วนด้วย
อืมของเราหกร้อยใช่ป่ะอืมดีนะหอยบาทผมเลยงมคนเดียวไม่งั้นได้เยอะกว่านี้ใช่ป่ะเนาะ
ไหนแอลกอฮอล์เธอ
อ่าพักเดียวนะผมก็ได้ค่ากับข้าวนะครับ
แอลกอฮอล์มาเถอะ แม่จะเช็ดจังเลย
หกร้อยบาท แล้วก็ที่เรางมเมื่อวานไปผัดแต่วันนี้ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวผัด เดี๋ยวจะไปผัด
อร่อยนะครับ หอยทรายหัดผัดใส่อะไรนะหนู
หิว ของราคา
เต้าเจี้ยวใบโหระพา
เต้าเจี้ยวใบแล้วก็ใบโหระพานะครับ
อ่า
น้ำมันหวานนะครับผม ไปผัดหอยต่อครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับอือ
ของลุงสี่ร้อยแปดสิบในของลุง
อืมของลุงของลุงสิบหกโลใช่ไหมเธอ
ใช่
ของเรา
ของเรากับลูก
ยี่สิบโลคือมันหนักนะครับถังนึงยี่สิบโล
คนละสามร้อย
ไปครับผม สุกแล้วเธอพอนี่แล้วก็อันนี้ใบนางรักเนาะหนู
โหระพา
เอ้ยโหระพาผมจำผิดเนี่ยครับผัดหอยทราย น้ำคลุกคลิกนะครับผมคือน้ำไม่เยอะมากเดี๋ยวน้ำหอยมันออกนะครับ
ไม่เคยใส่น้ำเลย น้ำหอยไม่ออก
อืมเนี่ยน้ำหอยมันจะหวานนะครับผมแล้วก็ปรุงรสของเราเอานะครับ เรียบร้อยครับผม แต่อันเนี้ยตัวน้อยกว่ามาวันนี้วันนี้ตัวใหญ่นะครับพอดีไปส่งแม่ค้าหมดเลยแม่ค้าตลาดศูนย์นะ พอแล้วเธอโอ้โหสุกจนไม่รู้จะสุกไงแล้วหดหมดนะครับผม เรียบร้อยกินข้าวด้วยกันครับผม ป้าเขาโชว์วันเนี้ย